เหตุสำเร็จความปรารถนา ภิกขุทั้งหลายเราจักแสดงเหตุสำเร็จความปรารถนาแก่เธอทั้งหลาย พวกเธอจงฟังเหตุสำเร็จความปรารถนานั้น จงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาลเถิดดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ภิกขุทั้งหลายนี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งกษัตริย์มหาศาล ภิกขุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกขุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาลเถิดดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ภิกขุทั้งหลายนี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งพราหมณ์มหาศาล ภิกขุทั้งหลายประการอื่นยังมีอีก ภิกขุเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา เธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเราเมื่อตายไปแล้วพึงเข้าถึงความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาลเถิดดังนี้ก็มี เธอจึงตั้งจิตนั้นอธิษฐานจิตนั้นเจริญจิตนั้น ความปรารถนาและวิหารธรรมเหล่านั้นอันเธอเจริญแล้วอย่างนี้ทำให้มากแล้วอย่างนี้ย่อมเป็นไปเพื่อความสำเร็จในภาวะนั้น ภิกขุทั้งหลายนี้มรรคนี้ปฏิปทาเป็นไปเพื่อความสำเร็จในความเป็นสหายแห่งคหบดีมหาศาล